สวัสดีครับ วันนี้พาน้องไอติมมาเล่นน้ำครับ นั่นแหละน้องไอติมอยู่ไหนหวัดดีค่ะหน่อยค่ะหวัดดี ดีค่ะน้องไอติมมาเล่นน้ำน้ำท่วมนะครับโหเยอะเลย โอ้น้ำท่วมเยอะเลยครับ
ไอติมเดี๋ยวรถมาลูกเรานั่นอยู่กลับมาก่อนเออ
มาเล่นด้านนี้มา
มอไซค์เขาขึ้นมาได้อยู่
หวก็เล่นไปมึงกันดิ
นี่
อืม
โอ
อื้ม เนี่ยน้องติดเล่นน้ำใช่ไหมครับ
รถข้างหลังรถข้างหลัง
อืม เอาให้น้องติมเล่นน้ำ มาด้านนี้เร็ว
คุณไปทั้งคุณลูกยังดึกฝั่ง
เดี๋ยวเนี่ย
โน่นไอติมเดินลงไปโน่นเลยลูกมันค่อยลึก
เดินมานี่เออ แถวนี้แหละลูกพอแล้วเออ น้องติมเล่นน้ำครับโอ้โหน้ำลึกไหมครับ น้ำไม่ลึกเลยครับ เล่นไปเล่นไป โอ้ยเราขี่เราลุยน้ำเลยบัดนี้
เอาเราสอดมันนี่บ่แต่ว่าทั้งคุณ
หมอก็เล่นไปหอนน่ะเนาะ สิสอดไปให้เจ้าก็เล่นไปเบิ่งนี่แหละ <laughs> ปึ๊บโหลงมานี่เลยน้ำไหลครับน้ำ วิ่งมาแล้ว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  โอ้แล้วแล้วไปนู่นเลย ไปนู่นเลยครับไปนู่นเลยโอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลยครับโอ้โห มาอีกคันแล้วโอ้โห ครับโอ้โห แรงมากครับ
งั้นเขาไปนี่เขาก็เลี้ยวลงทางนั่นก็ได้เดิน ออกคุณ
ห่างใส่
เอาเลี้ยว
มันบ่ฮอด
นี่
มันบ่มีทาง เดี๋ยวก็กลับมาเสียโลด <laughs>
มันดำหรอกน้ำมันเนี่ยอยู่ที่สีทางทาง
ไอติมครับอ้าน้องติมเล่นน้ำเฉยเลยครับ โอ้น้องติมเล่นน้ำสะใจ เล่นน้ำเลยโอ้โห ตรงนี้ลึกมากเลย น้ำท่วมสูงเยอะเลย นู่นเลย อย่าลงไปไกลเด้อ มาแล้ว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 
ไปโน่นเดี๋ยวรถมากลับมา
ลงมา
โอ้
ไปบ่ได้ครับผม มันไปลึกอยู่ตรงนู่น ครับผม ไปบ่ได้ดอก <laughs> มันบ่เล่นไปเบิ่งก็ได้ <laughs> พวกเราเขาเล่นอยู่พวกเราเขาเล่นอยู่หม่องกันนะ นู่น ไอติมเล่นน้ำดีมาก อ่า หนึ่งสองสามโอ้โหเล่นน้ำน้ำท่วมนะครับโอ้โหเด็กเล่นน้ำมาเล่นน้ำกันเยอะเลย นู่นเลยครับ โอ้โหตัวใหญ่เลย โอ้โหเลยครับโอ้โหอ้วนเลยอ้วนอ้วนเล่นน้ำเลย อ้วนเล่นน้ำเลย <laughs> อ้วนเล่นน้ำเลย อ่า อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับมาเด็กมาเล่นน้ำน้ำท่วมครับสวัสดีครับ